เป็นไงบ้างเสือน้อยวันนี้ ฮะ อยู่โรงเรียนวันนี้ไปโรงเรียนเป็นไงบ้างโลก ฮะฮังเกอร์ เหรอ เป็นไงวันนี้ครูเขาสอนดีไหม หรือครูเขาให้นอนทั้งวัน ฮะเสือน้อย หอมหน่อยสิ ใช่ พ่อเห็นด้วย พ่อเห็นด้วยทุกประการลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปใหม่เนาะ เอาไปก็พรุ่งนี้ก็เสือน้อยคงปรับตัวได้ดีกว่านี้ พรุ่งนี้คงปรับตัวได้ดีกว่านี้เนาะวันนี้วันจันทร์เนาะ วันนี้วันจันทร์มันแปลกๆ ใช่ แล้วเป็นไง กินนมอิ่มไหม นมที่แม่เอาไปให้พอไหม ถ้าไม่พอพ่อจะได้บอกให้แม่เขาปั๊มเพิ่มเลย ปั๊มนมเพิ่มเลย เอาให้พอเอาให้เสือน้อยให้อิ่ม พอไหมลูก5 ถุงนะ ไม่พอเหรอ ขอเพิ่มอีกถุงเหรอปรับเพิ่มเหรอ เอาเพิ่มอีกถุงใช่ไหม พ่อจะได้บอกแม่เขาว่าพรุ่งนี้เพิ่มนมอีก1 ถุงให้เสือน้อย โอเคไหม โอเคไหม มาจูบ เนาะ ขอนมสรุปว่าพรุ่งนี้ขอเสือน้อยขอเบิกนมเพิ่มอีก1 ถุง3 ออน ถูกต้องนะ พ่อจะได้ไปบอกแม่เขาว่าต้องเพิ่มนม เพราะเสือน้อยกินมากขึ้นเพราะเราโตมากขึ้นถูกไหมลูก แล้วก็ ผ้าอีก1 ผืนใช่ไหมครูเขาบอกมาว่าเราต้องใช้ผ้า1 ผืน เพิ่มเติม ใช่ไหมลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดไป ครูต้องการอะไรจัดไปให้เสือน้อย <laughs> เนาะ โอ้ยหาวจัง แก้มเงี้ยเป็นพวง ครูเขาหลงแย่เลยสิเนี่ยฮะเสือน้อยเนี่ย พอได้ข่าวว่าไปเป็นดาวเนอร์เซอรี่แล้วอ่ะ หืม ไปเป็นดาวเนอร์เซอรี่แล้วเหรอลูก ห้ามหลงตัวเองนะหลงตัวเองไม่ได้นะพอเป็นดาวแล้วเนี่ย หืม <laughs> ยิ้มสิ